ກະໄຫ້ນັ້ນລະເນາະ.
ຢ່າ ມີໄห้
<laughs> ມີໄຫ້
ມີໄຫ້ແລ້ວຄ່ອຍແລ່ນປະ ພີ່ເດີ ເຜິ້ງຕອດລະ. ສະບາຍຫາຜັກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນໄປບໍ່ເປັນນະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີທຸກໆທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພັດ ແສນສະນະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ອອກມາຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຄືເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວ EP ທີ່ແລ້ວນະ. ມື້ນີ້ກະຊິເປັນຕອນແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກະຊິໄດ້ອອກຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນ 2 ຄົນຄືເກົ່າໄດ໋ ມາກັບແມ່ນ້ອງຈັນດີ. ຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຊິໝານຫຼືມີໝານກະມາລຸ້ນເບິ່ງໃນຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈຸດທີ່ເຮົາພັກກະນີ້ລະ ແຄມຫ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນອື່ນກະຊິໄດ້ອອກໄປຫາເລບກ່ອນ ເລບເບິ່ງຕົ້ນໝາກໄມ້. ເຫັນວ່າເຊີມີເຫັນຕົ້ນໝາກໄມ້ກະຊິໄດ້ເກັບຜັກ ເກັບຫຍ້າຂຶ້ນມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຝົນຕົກນີ້ ໂຊນຝົນໄດ້ເລີຍເດ້ນີ້. ພີ່ເດີ ເຜິ້ງຕອດລະ.
ຈັກເຜິ້ງຈັກພີ່ເລີ
ບູວາບູວານະ. ຍ່າງຕາມຫຼັງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຍ່າງກ່ອນ ເຫັນວ່າມີເພິ່ນເລີ.
ມີຕອດໜ້າ.
ແມ່ນຈັ່ງດີ ຍ່າງຕາມຫຼັງມີແນວຕອດລະ.
ເຈັບອະລິ.
ເຜິ້ງຫຼືແຕນ? ແມງງອດບໍ່? ແມ່ນແມງງອດຢູ່ໃນເຊີນະ ຕອນນັ່ງສະພັກນະ. ມີ
ຮູ້ສຶກມັນວູວາວູວາຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ຈະລົກໄປຄືນເບິ່ງຊະບໍ່ນະ ຕົ້ນໄມ້ຕອນນັ້ນລະ.
ມີດອກ ສະເລົາເອົາເນາະ ແມ່ນແມງງອດບໍ່?
ມັນນີ້ມີຄືກັນດິ. ມັນຊ່ວຍສອງໂຕຊັ້ນ.
ເຫັນແລ້ວແນວຕອດແມ່ຈັນດີນະພີ່ນ້ອງ. ແຕນຕອດແມ່ຈັນດີແຫຼະ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຕອງແລ້ວ ມີເຈັບດອກ ແຕນນ້ອຍໆນະ ໂຄດໝານ ແຕນຕອດ. ຂ້ອຍມີໝານ ຂ້ອຍຍ່າງໄປກ່ອນ.
เสียงนกแซวๆอยู่ มีแม่นมีต้นมะไห้บ่อยู่หม่องนี้ พาแม่จันดีย่างลัดนะ ลัดเสื้อต้นมะไห้พี่น้อง มันมีต้นไม้อยู่ 2-3 ต้น มีฮู้ว่ามันสิเป็นมะหรือมีเป็นนะ กับต้นรอบก่อนนั้นได้ รอบก่อนนะอาจจะ ยังก็บิจักแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังได้ยินเสียงนกเลืองอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปจอบเบิ่งก่อนนะ ว่าไม้มันยังหรือหมดแล้วนะ ไก่ เจ้ามันโทงบ่พี่น้อง เจ้าฟานบ่รู้จัก โนใหญ่แหละ โทงมาเสียงนี้แล้วนะ เนี่ย อย่าออเด้อ มาจอบไก่นะแม่จันดีมันอยู่หันนะ เพิ่นเฝ้าต้นไม้นะ โอ้ไม่ได้ซ้ำพี่น้อง พอแต่เห็นนะ หลายขนาดไก่เมื่อกี้เนี่ย เล็งเข้ามาไวกันแล้วนะ ว่าอย่าเฮามาคอยเฮามากับยาน แม่จันดีเพิ่นอยู่ผู้เดียวยานเพิ่น ยานนะก็เลยเล็งเข้ามาแห้งโพดต่ำเสื้อไก่พี่น้อง ทั้งไก่ผู้ไก่แม่เต็มๆอยู่เมื่อกี้นะ ตาแซวๆอยู่ ลงกินน้ำพี่น้อง แนวเลอเฮามื้อนี้แม่จันดี เพื่อเป็นแต่ได้จำแจ้วก็แล้ว
มันจะลุพากินจำเจียวทั้งนั้น
ไปไล่ไก่ไม่ได้กลับมานกเหลืองเต็มอยู่พี่น้อง จัดไป3 บาท มีถือจักบาทเลย ป้าตะ ยุ่งก็หลายหลาย
สงสัยจะเป็นอาหาร
นกบ่เคยหลายพี่น้องบินเข้ามาบัดเลยก็ มีถือบัดเลยก็ป้าตะ บัดเลยแล้วก็พลึบพลึบพลึบ นกเหลืองทั้งหมดพี่น้อง มาให้กะ เคยยังหมดละอย่างน้อยที่สุดพี่น้องเอ้ย กระป๊อกกระแป๊กแต่นกเฮากินนะ มันล่มแน่มื้อนี้นะ มันมีหนิงไปเลยพี่น้องเอ้ย งาไม้โยนเย็นโยนเย็น นะ เริ่มมาอีกแล้วนะ จับอยู่ต้นนั้นเดี๋ยวนี้นะ2 ตัว กดปรับใหม่แล้วนะเมื่อกี้นะ ปรับกองใหม่พี่น้องเอ้ย น่าจะถือบัดนี้นะ7-8 ตัวเอามาแล้วนะนกเลิงดังหมดปะเนี่ย นั่นนะปอโตปอโต ไอ้เลอแม่จันดี ตกตัวหนึ่งเลยแม่จันดี ไปเก็บไหม เชิงนั้นละ ปอตกตัวหนึ่งแล้วก็บินอ้อสแม่เพิ่งพี่น้องเอ้ย หลายหลายนกนะ เฮาบัลเลอร์แล้วก็10 ปลายบินมาบินมาเลยๆนะ ฮัลโหลจัดไปผิด3 บาทแล้วพี่น้องเอ้ยมีถือนะ บัตรที่4จังได้ถือนะ ถือคักอยู่ว่าแม่นจันดี อย่าไปซ้ายหน่อยนึง ไปซ้ายหน่อยนึง เอาได้ละ ถือว่าซ้ายหน่อยนึง ลักเอาเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ชอกโตนะ เห็นมันจดอิ่มนะ มันเอางาปุ่นนะ ตอนนี้มันอยู่นี่นะ อยู่ต้นข้างๆนี่ แม่จันดีก็โลกคนนกไปนำ เป็นไอไปพอ เอามาลุ้นมึงอีกว่ามันสิเอาอีหรือบ่นะ มาอีกแล้วนะ ต้นไม้ข้างๆนี่ เป็นสาวพี่น้องเอ้ย นกเลิงทั้งหมดนะ เดี๋ยวเพียงไปแล้วมันก็เอามาอีกแล้วนะ มีได้ซ้ำทุกคนเอ้ยพลาดอีกแล้วนะ มันล่มมื้อนี้นะ โอ้ย นกเหลืองเข้ามาวัดเลยแล้วก็หลายเลย พลาดเฉยนะ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้พาเดี๋ยวไปเลาะทางอื่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมเบิ่งต้นไม้ต้นนั้น ว่าเชื่อมันเป็นมื้อเช้าพอได้มานางฝึกนะ เห็นมันมีเป็นแล้วก็ เฮาก็สิได้เลาะห้วยขึ้นนะ หาผักหาหญ้าขึ้นแล้วก็ขึ้นไปหา เสื้อหม่องก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าเริ่มแม่จันดี ดีแล้วบ่แตนตอดนะ
ดี
ดีละ <laughs> มันเริ่มหมานก็เด้อ หมานกว่าคอย คอยไปก่อนมีหมาน
มันมีต่อตาก่อน
อ๋อต่อมีไหวยุ่งพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นนี้ก็มันเฮอโอกาสหลายเถอนะ พลาดไป 4-5 บาท โอ้ย นกเลิงทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวเขาล่อ ไปเยี่ยมเบิ่งต้นนั้นก่อน ต้นนั้น ค่อยขึ้นมาตอนนั้นนะเห็น มันเป็นมะท่านได้สุกแล้ว ตอนนี้น่าจะสุกแล้วค่อยว่านะ มีท่านซ้ำพี่น้องเอ้ย โหยมาแล้วนะ นี่ ต้นนี้นะ อ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดายนะ อันกกนี่นกเป้าเฮาหลายนะ มันเป็นโฉงมุงนี้นะ แต่มีอยู่มะอันนึงที่มันเป็นนะพี่น้องเอ้ย อยู่มุงนี้นะ น่าจะมะขะเนินนะ เนาะแม่จันดี เห็นกิน
ความมีจักมาเพิ่นเพราะว่ามากเขาออม
แม่จันดีว่ามะกะออม แม่จันดีว่า มะบางใหญ่บางใหญ่
มากเขาออมผัดน้อยใหญ่
เห็นเฮาพี่น้อง แต่จากเราได้มามีได้มาและมาการกัน เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน นะ กกมาอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย กกมะขะเนิน ต้นใหญ่นะ โดพร้อม นี่ มีมะอยู่ได้ อยู่เทิงนี้นะ ยังมีโหยพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งมะมันนะ ว่าเป็นประมาณเลย เห็นเลยล่ะ แม่จันดี มะมันนะ มะที่มันหล่นนะ ข้างนั้นบ่ นี่ ทางพี่ พี่น้อง มะที่มันหล่น คือมะกะออมนี่เนาะ แต่ หน่วยใหญ่ อันนี้ มะที่มันมีสมบูรณ์แล้วมันหล่นอันนี้ อยู่ทางเทิงนี่ก็ยังมีอยู่มะมันนะ ค่อยเห็นขี้มันอยู่หั่นนะ ขี้มันอยู่หอนนะ นะนี่ น่าจะเห่าประมาณ 2-3 มื้อหลังพี่น้อง มันน่าจะมีแม่นเห่าคุกคืนนะ
เราจะไม่ได้
ทางนั้นล่ะ มะว่าก็เป็ดเลยพี่น้องเอ้ย มะว่าก็เป็นดกคุกกกเลย นกพี่น้องเอ้ยนกกระแซว สิได้เลาะโห้ยขึ้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เลาะโห้ยกับแม่นละได้ยังนำนะแม่จันดี ผักโจโจะทั้งหมด เก็บผักได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย เก็บผักเมื่อโล โลกินกับลาบนก เมนูเขาก็ได้ ลาบนกเหลิงกิน นกเหลิงตัวเดียว เฮ็ดเมนูลาบก่อน หลายเลยแม่จะดี สบายหาผักเลยพี่น้องเอ้ย มันไปบีเป็นนะ หาเนื้อผัดหวายังมีได้ มีบาทมีได้ พาแม่จันดีมาเก็บผักพี่น้องเอ้ย ว่าจะพาเดี๋ยวย่างน้ำลัดขึ้นเสื้อโฮเสื้อบอนนอนนี่ผัด ได้ผักอันพอได้อยู่ได้กิน ผักกะยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่กะเฮาเอาพอนี้ซ้ำนี้นะ ก็เลยว่าสีพาเดี๋ยวย่าง เลาะดงมือนะ คือสิไปได้ย่างน้ำมือดอก มีบังเอิญเห็นแล่นนะเนาะแม่จันดีเนาะ เฮลเลอ เคยฮอดบอลแล้วบ่เจ้าวะ
จ้ะ
จัก
คอยน้ำมือตึบถามว่า
คอยแลนปะได้จ้ะให้บ่ ให้หรือมีให้
ก็ให้นั่นแหละเนาะ
ยาวมีให้
พ่อมีให้
มีให้แล้วค่อยแลนปะแล้วได้
โผเล่นให้พอเล่นปาร์คไอ้เฉยอยู่เฉยแล้ว
<laughs> นี่
นะ
หัวนก
คนนอก คนนอก
ลัดมาเคยฮอดบอลแล้วพี่น้อง ก็พาเดียวเดินทางออกมาฮอตบอลแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาฮอตบอลแล้วก็ เดี๋ยวสีซ้อมมองไปหาเสื้อมองไว้ก่อน ในเริ่มแม่จะดีเมยอยู่บ่
ไม่ได้เมยปะเลยลืมแล้ว
มีเมยปะเลอ
ลืมแล้ว
เหลืองแล้วมื้ออื่นพาไปไกลกว่านี้
ฟ้าละ
<laughs> ไปกะนกกะได้แต่เห็นพี่น้องเอ้ย มีได้มันนะ ได้น้อยเดียวนึง หลุมนี่เป็นถ้ำในหลุมนี่นะ ถ้ำที่คอยถ่ายตอนไปนั่นแหละ มาพักอยู่แถวนี้ก็สงสัย อาจจะ มีหมานพี่น้องเอ้ย เพราะว่า นกกับพ่อได้กับบิได้นะ ถือดอนหมานกับหมานได้มีเป็นแต่ได้ก็ได้ ลงได้ละ เห็นเอาน้ำแล้วก็ อาจจะไม่ได้เสือมองนะพี่น้องเอ้ย แอนเดียวก็แม่จันดีว่าสิพาเดียวเดินทางกลับ ไปหาอยู่หากินทางพุ่นทางมาผู้พี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปนอนอยู่พุ่นละ ไปนอนอยู่ทางมาพุ่นนะ อยู่แถวนี้เธอนึงพี่น้องเอ้ย มากก็มีค่อยมานไปเลย ไปจอบเบิ่งต้นมาให้ปัด เยอะโหยมาละแต่นกก็เฮาอยู่ เฮากะทางพุ่นก็เฮาคือเดียวพี่น้องเอ้ยทางมาพุ่นนะ เฮาพ่อเดียวนะก็เลยว่าสิไปเฟิกอยู่ทางพุ่นเอา เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย
เก็บเครื่องเก็บของแล้วพอพี่น้องเอ้ยไม่ได้พักซ้ำ
เอาไปพักอยู่เขตดงพุ่นนะ ไม่ได้พักอยู่เขตด่านซ้ำ เครื่องของกะเก็บแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้เดินทางต่อก่อน ไปพักอยู่พุ่นละทำกระพุ้งน้อยพุ่นละพี่น้องเอ้ยเอาไปพักเขตดงนะเพราะว่าแถวนั้นนี่ต้นไม้มันหลายอยู่ มันหลายต้นพี่น้องเอ้ยหลายบอนจอบ มือเสาพอได้หาเลาะง่ายได้ยินเสียงนกเสิงเลยละไปเสิงนั้นมือเสานะ เดี๋ยวนี้เลิกกะไปพบเดี๋ยวตอนที่ฮอตที่พักเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทรงที่ ไปนี่กะมาลุ่งยุ่งใจพี่น้องเอ้ยเครื่องหลายนะโอ้ เครื่องทั้งหมดนี่ เสื้อรถคันเดียว เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องมาฮอตบอนกะ คำมืดคักแล้วนะ ผู้ดีสิได้หาเฮ็ดของอยู่ของกินบัดนี้นะ มาแล้วก็ไปหาตักน้ำมาแล้วก็ดังฟืนดังไฟเมื่อกี้นี่ก็ได้ เตรียมที่พักพี่น้องเอ้ย ทางแม่จันดีเพิ่นลงมือโคนกอยู่นะ
เด้อ มันจึงได้กินไว
นกกระจี้แล้วล่ะโลขนแล้วมาแต่ต้นมาให้พุ่น
อ่ะหมด
อากาศร้อนเนาะแม่จันดีเนาะ
อืม ครับ
ลืมแล้วเข่งค่อยปลากัน ลาบนกตัวหนึ่งนะไม่จะดีเนาะ
โดย เทลาบนกตัวนึงเนาะเสือกับเป็นโนก็มันนี่
เสือเกิดเป็นโนเอาไปโคเลย
อืม อ่าตัว
โป่งปั๊บโคตรปุ๊บแล้วเนาะไม่จะดี ทันใจแท้
ทีนี้เขาหมูจี้บ่เนาะ
ยานมีได้ต้องหมู
แม่นยามมันนำพอจะดีเนาะ
มันมีแม้นยามเนื้อเยื่อยามนกน้อยยามนี้นะ
นกเหลิง
หายะเนื้อเยื่อ มันมีโสงของมันอยู่ แล้วมันจะดี
เอาแล้ว
เรียบร้อยสุกเนาะ
นี่เนาะ
ตักเสื้อถ้วยไว้บ่แม่จะดี
คือพอจะดีเพิ่นค้างมานึง ลูกพัก
ลูกผักกินก่อนแม่จะดีผักกับลาบ ลาบก็ยังไม่ได้ปรุงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวลวกผักก่อน ก้น ฮ้อน คือว่าเก่งมีเก่ง จะมันมีโน่เสื้อเก๋อได้ จะมันจางข้างล่างเนี่ย
เด้อพอจะดีเก่ง <laughs> พอจะดีจับอัน
เก่งรีคอย โอ้โห
หม้อ เพราะหม้อมีฮอน
โคตรไวกระดอ แป๊กเลย เสียดายมัน ซอยผักก่อนแม่จะดี
พอจะดีเป็นเซฟ หลับนก
แซ่บแน่นอนแน่นอนแม่จะดี
ลาบนกชูเมกิน ก็ ทันใจขนาดเลย <laughs> พอจะดี
ไฟนะ โลผัก ผักก็เกือบครบเนาะ นี่มะขวิดก็ รุ่นซอยเอารถได้นี่ ตอนใหญ่บ่แม่นจังดิ เคอะๆเนาะ หลายหน่วยขนาด
ป้าลาบเท่าไรหน่อยปานนั้นมันก็จะดี ลาบเพื่อไรหน่อยก็ได้พอแล้ว
มักเผ็ด
ค่อยกินเผ็ดอยู่ได้
ให้เด้อ เจ้าซิมเบิ่งกระบอกเนี้ย
เอาไปซิมมึงซิมมึง
มันจะซิมเบิ่ง พอเนาะ มะนาวเสื้อน้อยหนึ่ง พอดีเลยจ้ะ
พอดีละ
เสื้อส้มน้อยหนึ่ง ตรงนี้มันน้อยหนึ่ง นิดน้อยหนึ่งเพื่อเสื้อผักเนาะ มันจาง ผงโน่เสื้อจักน้อย คือ จักน้อยบิเสื้อหลาย ข้าวโคก็มีได้เนาะ ข้าวคั่วข้าวใหม่
แมงน้ำโมนี่ <laughs> แมงน้ำโมมาตอมพอจะดี
เตะมาอย่างดี หลายมันสิบิแซ่บ หอมมันได้ไม่จะดี ซิมมันก่อน ปาด
เผ็ด
แซ่บเลยมันจะเนี่ย
ยันว่าเผ็ด
แซ่บแซ่บ
ถ้าพักกันมานี้เนาะ
มึงดูมันจะดีสีมือค่อยนะ เริ่มตาได้ค่อยเสียยังโคมจะค่อยอยู่
พอเริ่มหมด แซ่บ ตักก่อนเนาะ
แซ่บละ แซ่บตักเลย
พอดี
แซ่บอยู่แล้ว
หอน
หอนแท้อายมันเทา มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำเดียวนะ ของกินมื้อนี้กะ นี่ละ โละผัก โละผักตะเปะ แล้วกะ ลาบนก ลาบนกเหลืองพี่น้องเอ้ย ทำไมจะดีกะ
กินข้าวเย็นมื้อนี้
ข้าวเย็นมา
ข้าวเย็น
ไปที่นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ย้ายที่พักดุกันละ
พอดีว่าอันเยอะอุ่นกันเนาะ พอจะดีเนาะ ยามมันนี่
พอดีกินส่ำนี้ เผ็ดอุ่นนี่คือสิกินยากนะ กินข้าวเย็นเอาพี่น้องเอ้ย ถือข้าวมาหลายเด้
พอดีกินข้าวเย็น มีแต่ข้าวอ่อน ปบ เพิ่นปบผีอยู่เพิ่นเนาะ เป็นมืด มาฮอดบ่อน
ไปจอบต้นมาให้ต้นนั้นไป เยอะโหยละ ยังมีนกฮ้าวอยู่แต่กะมันล่มสูง จัดไปเท่าเลอบาทได้นกตัวเดียว ก็เลยมากกพี่นะ กกแคมทางมือพี่ มื้อเช้าเดี๋ยวสิไปจัดก่อน โอเค พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะได้มาผูกเปไว้นะ นี่ ผูกเปกางเปที่อยู่ที่นอน ที่อยู่ที่นอนกะซ้ำนอนเต็นท์ติดเดียวเปกะ <laughs> อันนี้กางเปสำหรับคนไม่เคยนอนป่าพี่น้องเอ้ย ซ้ำนอนเต็นท์ได้ <laughs> ดังไฟไล่ยุงได้ เพราะว่าอู่ข้อยยังบ่ได้ซื้อใหม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนละขึ้นผู้เดียวละ เอาอู่มีมุ้งขึ้นนะ บัดนี้ละอู่มีมุ้งแล้วเฮ้อแม่จันดี ข้อยนี่นอนห่มผ้าเอานะ ส่วนแม่จันดี
ฮ้อนก็อดเอา
บ่ได้ห่มผ้า ห่มแพรหยุนเอา เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้กะสิได้หาพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวสิได้ออกหาอยู่หากินอีกเทื่อนึง ก็น่าจะเป็นมื้อเช้าพู้นละพี่น้องเอ้ย แต่สิเป็นในคลิปหน้า และก็ EP หน้าเลย สำหรับคลิปนี้กะขอบมกขอบเจยหลายสำหรับการติดตามและก็รับชม